ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เพื่อนๆสวัสดีค่ะ ตุ๊กพามาเดินเที่ยวที่ถนนคนเดินคลองโอ่งอ่างค่ะ ตั้งอยู่บริเวณนะคะสะพานหันค่ะ ไปชมบรรยากาศกันเลยค่ะ เพื่อนๆค่ะ ตุ๊กอยู่บริเวณถนนคนเดินคลองโอ่งอ่างตรงสะพานหันค่ะ เดินทางมาง่ายๆเลยก็คือเดินทางมาจากพาหุรัดแล้วก็เดินเข้าสำเพ็งไม่ไกลนะคะ ก็จะเจอบริเวณสะพานหันนี้ค่ะ แนะนำวิธีการเดินทางง่ายๆเลยนะคะ คือขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดิน MRT ค่ะ ลงสถานีรถไฟ3ยอด แล้วก็เดินทางมาอีกไม่ไกลนะคะ ก็จะถึงบริเวณถนนคนเดินคลองโอ่งอ่างค่ะ ไปเดินกันเลยค่ะ โอ้ มีร้านขายกระเพาะปลาด้วยค่ะ
ขอทิชชู่หน่อยครับ
ถนนคนเดินคลองโอ่งอ่างนะคะ มี2ฝั่งให้เดินค่ะ แล้วแต่ละจุดนะคะ ก็จะมีแบบว่ามีร้านค้ามาขายอาหาร ขายเครื่องดื่ม ขายของใช้ ซึ่งบางร้านก็เป็นร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งด้วยนะคะ เพื่อนๆสามารถใช้สิทธิ์คนละครึ่งได้นะคะ ถนนคนเดินคลองโอ่งอ่าง เปิดศุกร์เสาร์อาทิตย์ เวลา 4 โมงเย็นเป็นต้นไปถึง 22 นาฬิกาค่ะ ถนนคนเดินคลองโอ่งอ่างค่ะ ตั้งอยู่บริเวณสะพานหัน ซึ่งเป็นย่านเก่าแก่ของกรุงเทพที่แบบว่ารอบล้อมไปด้วยแหล่งช้อปปิ้งชื่อดังทั้งสำเพ็งแล้วก็สะพานเหล็กค่ะ ตุ๊กมาเดินที่นี่นะคะ เวลาประมาณ 5 โมงกว่าๆค่ะ ยังไม่มืดเลยนะคะ ช่วงกลางคืนนี้เปิดไฟสวยเลยค่ะเพื่อนๆ บรรยากาศดีวิวสวยเลยค่ะ ขอถ่ายรูปเป็นที่ระลึกหน่อยค่ะ ดูไปที่คลองนะคะ น้ำใสสะท้อนเงาต้นไม้เลยค่ะ มีร้านขายขนมปังปิ้งด้วยค่ะ ระหว่างทางเดินนะคะ มีทั้งเครื่องดื่มอาหารของกินเยอะเลยค่ะ
ยำลูกชิ้นเหรอคะ
ขนมจีนก็มีขายค่ะ ร้านขายหมูสะเต๊ะก็มีค่ะ มีจุดถ่ายรูปซอยเล็กๆอยู่ข้างทางด้วยนะคะ เห็นเขาเข้าไปถ่ายรูปค่ะ สวยดีนะคะ ปลาหมึกปิ้งก็มาค่ะ ก๋วยเตี๋ยวก็มีขายนะคะ ผัดไทยก็มีนะคะ
ทอดมันเกี๊ยวนะคะร้อนๆค่ะ หมูทอดไก่ทอดค่ะ
เมี่ยงคำก็มีขายค่ะ ระหว่างทางนะคะ มีแต่ของกินขนมน่ากินน่ากินทั้งนั้นเลยค่ะ
ไม้ละ10 บาทค่ะ
อันนี้เห็ดเหรอคะ
ค่ะ อันนี้สองแพ20 บาท ค่ะ ค่ะเห็ดทอด ร้อนๆแพใหญ่ๆเลยค่ะ อร่อยนะคะ
ยืนถ่ายรูปบนสะพานนะคะ มองไปเห็นวิวด้านหลังวิวดีเลยค่ะ เดินมาถึงบริเวณนี้นะคะ ฝั่งตรงข้ามนู้นนะคะ จะเป็นแนว street art ค่ะ มีแต่คนมาถ่ายรูปสวยๆกันนะคะ เดี๋ยวเดินไปดูกันค่ะ street art ที่นี่นะคะ ส่วนใหญ่เป็นการบอกเล่าเรื่องราวของคลองโอ่งอ่าง วิถีชีวิตผู้คนต่างๆนะคะ รวมถึงสถานที่ต่างๆในกรุงเทพค่ะ เขาเริ่มเปิดไฟกันแล้วนะคะ สวยเลยค่ะ ตุ๊กขอถ่ายรูปกับ street art สวยๆด้วยค่ะ ว้าว ดูข้างหลังสิคะ ดีจังค่ะ ถ้าที่นี่มีแบบแต่งคอสเพลย์สวยๆ แล้วก็มาเดินที่นี่นะคะ โห คนถ่ายรูปกันเยอะเลยค่ะ ที่นี่มี street art เยอะมากเลยนะคะ รูปสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ มีลายการ์ตูนด้วยนะคะ ใครที่ชอบถ่ายรูปแนะนำเลยนะคะ อย่าลืมมาเดินที่ถนนคนเดินคลองโอ่งอ่างค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไร จึงไม่ลืมเธอ
มีขายของเล่นด้วยนะคะ แล้วร้านนี้ก็เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งด้วยค่ะ ขนมครกร้านนี้ใส่ไส้น่ากินทั้งนั้นเลยค่ะ ลูกข่างยุคไฮเทคนะคะ ติดไฟด้วยค่ะ
เธอไปจากชีวิตกลับมาได้หรือเปล่า
ตุ๊กตาน่ารักเยอะแยะเลยค่ะ ทางนี้เขาเปิดให้ลงมาถ่ายรูปด้านล่างได้นะคะ ขอมาถ่ายรูปสักหน่อยค่ะ
ข้าวโพดคลุกเนยไหมคะ
ระหว่างทางก็จะมีโชว์การร้องเพลง การเล่นดนตรีช่วยสร้างสีสันให้บรรยากาศดีเลยค่ะ โดเรมอนตัวใหญ่เลยค่ะ ขนมร้านนี้เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งด้วยค่ะ ซูชิก็มีนะคะ ร้านนี้ขายขนมปังปิ้งไส้ทะลักค่ะ
ชิปาระเบิดจ้าทางนี้จ้า
ไอติมทอดก็มีค่ะ เพื่อนๆสวัสดีค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ